สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยนี่คือเจ้าม้าอ่าเจ้าม้าตัวแรกเลยนะ เปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับเจ้าม้าเป็นลักษณะแบบนี้ อืม ครับเจ้าม้าจะวิ่งแล้วนะครับ จะวิ่งแล้วนะครับเจ้าม้าโอ้โห นะครับคือเจ้าวัวเอ้ยเจ้าควายนะครับควาย นี่อันนี้คือเจ้าควาย อ่าต่อไปก็เป็นเจ้าวัว วัว ไปต่อไปเจ้า dinosaur คอยาว อืม dinosaur คอยาวนะครับ ต่อไปเป็นเจ้าช้างใช่ไหมครับ อืม ช้างมันเจ้าช้าง นี่เป็นเจ้าช้าง เป็นเจ้าช้างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับ